สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาแล้วไง ไอ้ซอขอเคลียร์เพราะน้าแต่แจ้งความตามหากลัวจะโดนคดี แถมยังเพิ่งรู้จากหน้ากากขาวว่ามาดามเปิดรับบริจาคอ้างตัวเอง แต่ไอ้ซอไม่ได้สักสลึง งานนี้เลยต้องเปิดใจสักหน่อย ตรู ให้คลิปเห็นหน้าจะจะไปแล้วว้าย แต่ทำไมเงียบ ทำไมคนรับคลิปอมพนำไม่เอาไปใช้ช่วยชัยพล ตรูบ่ฮู้บ่หันไปตวยเนอร์ สูหาคนรับผิดชอบกันเองเตอะ อีฉันว่างานนี้สนุก เหมือนไอซอจะแหกมาดามเสียแล้วงานนี้ เพราะคลิปนี้อีฉัน จิกมาจากช่องหนึ่งใน YouTube ที่ไม่ถูกกัน แล้วกับมาดามขอนั่ง นกเพลงตีชิง พยักยิ้ม ชมตะกวด กัดกันฮาฮาซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าสาแก่ใจตูยิ่งนัก กรรมกำลังทำงาน นี่แหละคือผลงานของการตอแหลหลอกลวง ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้ต่างคนต่างชิ่ง อยู่ได้ไง ใครมีคลิปนิทานก็ลบกันแล้ว เพราะอาจโดนคดี เพราะความเหิมเกริม ที่แน่ๆนะนำความเท็จเข้าระบบก็มันไม่น้อยนะ ถัดมานะครับบอกว่าที่น่ากลัวกว่าศัตรูคือมิตรที่เดินจากไป ถัดมานะครับบอกว่าอยากให้ได้ให้โดนกันทุกคน ยิ่งหมาดำใหญ่โตนัก ถึงขนาดไปร้องเรียนพี่หลวง ขอให้กรรมจัดการพวกนี้เร็วๆ ขอให้เงินที่ได้ไปน่ะ ขอให้หมดไวยิ่งกว่าเททิ้งสาธุ ถัดมานะครับบอกว่า เสียงจักจุดๆๆทำนองวิธีการพูด ถึงจะแต่งแล้วก็ฟังออก ถัดมานะครับบอกว่า ยมทูตก็ช่องหมาดำไม่ใช่เหรอ ถัดมานะครับบอกว่าเสียงเหมือน YouTube ที่ใส่หมวกไหมพรม ตอนนี้น่ะไม่เห็นมานะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ที่สมุทรปราการศาลอุทธรณ์มีคำสั่งกลับคำสั่งศาลชั้นต้นให้รับคำฟ้องของนายเศรษฐ์ฟ้องทะแนะเถยร่วมกับทนายทีในข้อหาฟ้องเท็จไว้พิจารณาพิพากษาต่อเรื่องนี้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์แม้เถยจะชิงถอนฟ้องไปก่อนแล้ว แต่ความผิดฐานฟ้องเท็จสำเร็จแล้วตั้งแต่ตอนเย็นดังนั้นโดนซะ ฟ้องเท็จเย่เย่ยินดีกับพี่เถยด้วยนะคะได้ไปต่อฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เพียบไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้ว สมดั่งใจปรารถนาปีหน้าคดีถึงคิวนัดฟังคำพิพากษาเยอะคงเป็นทองของท่านประธาน กูรูด้านกฎหมายเสียทีถัดมานะครับบอกว่า เย่เย่ยินดีกับท่อได้เลย กระทงล่วงหน้าก่อนใคร ถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดครับมีไปก็มีกลับคำสาลาฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าตอนนั้นทนายทีน่ะ มาทำงานกับเถยแล้วเหรอคะป้ายานถัดมานะครับบอกว่า ทำตัวเองแท้ๆแต่ยังมีหน้าไปฟ้องเขาอีกหลักฐานก็ชัดเจนคนอะไรไม่มีอย่างอายหวังผลประโยชน์จนกล้าหลอกสังคมคนระยำแบบนี้ ถัดมานะครับบอกว่าเถยนี่พักนี้ดวงเฮ้ยคดีวิ่งชนตลอดเลยนะ ถัดมานะครับบอกว่า ชายหัวล้านผู้ไม่เคยมีคดีถัดมานะครับบอกว่าป้าคะช่วงนี้กดไลค์กับคดีเถยไม่ทันเลยค่ะป้าถัดมานะครับบอกว่า เอาสิคะเปิดประเทศแล้วศาลก็เปิดโควิดไม่ช่วยให้เลื่อนได้แล้วเด้อหนุกหนานถัดมานะครับบอกว่าเถยคงดีใจมีคดีมากกว่าคนอื่นคนอื่นเขาอวดรวยเถยศักดิ์ ควรอวดคดีฮ่าฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทำคดีแบบมืออาชีพ ต่างจากการทำคดีแบบทะแนะโซเชียลอย่างไร คนมืออาชีพเขาจะสนใจหลักฐานแวดล้อม ชั้นรองเป็นเพียงแค่ตัวประกอบเสริมหลักฐานชั้นต้นที่ใช้พิสูจน์แก้ข้อกล่าวหาโดยตรงเช่นหาเวลาเกิดเหตุที่แม่นยำ กว่าการสันนิษฐานช่วงกว้าง ไปประกอบว่าณเวลานั้นลูกความของเราอยู่ที่ไหน มีพยานยืนยันไหมสามารถก่อเหตุได้หรือไม่ ทนายจะไม่ไปหาว่า คนเป็นตาเคยพูดว่าคนร้ายอยู่ในบ้านต้องแปลว่าคนในบ้านคือพ่อแม่ทำลูกเอง นั่นมันเป็นคำพูดความคิดของพยานแวดล้อมไม่สามารถหักล้างข้อกล่าวหาได้อันหนึ่งถ้าเราใช้มากกว่าคติเข้าไปตีความคำว่าบ้านของคนชนบทไม่ได้หมายถึงบ้านที่อยู่อาศัยแต่หมายถึงพื้นบ้าน พื้นถิ่น คำว่าคนร้ายอยู่ในบ้านน่าจะตีความได้ว่าคนร้ายเป็นคนท้องถิ่นหรือคนในหมู่บ้านคนในละแวกบ้านนั้น ไม่ใช่คนนอกถิ่น ไม่ใช่คนแปลกหน้าอีกเรื่องที่มีคนชอบพูดว่ามันคือหลักฐานว่าครอบครัวคนตายรู้เรื่องดีคือการเอาคำของเด็กคนหนึ่งมาตีความตามใจชอบเช่นตีความว่าพี่สาวใช้คำว่านางฟ้าของพี่แปลว่าพี่สาวรู้ว่าน้องตายแล้ว ถึงกลายเป็นนางฟ้า ซึ่งเป็นการตีความที่ไร้สาระคับแคบมาก อย่างนี้เวลาไอ้หนุ่มจีบสาวแล้วเรียกสาวว่านางฟ้าของผมแปลว่าคิดว่าสาวตายไปแล้วสินะ มีพ่อแม่ผู้ใหญ่มากมายเรียกเด็ก ที่คนเอ็นดูว่านางฟ้าตัวน้อยๆ อีฉันเองแชทคุยกับลูกชายยังเรียกพี่ขุนว่า มอนแองเจิลแปลว่าคือเทวดา น้อยๆเทพองค์น้อยนางฟ้าตัวน้อย และ นี่คือความแตกต่างอีกอย่างของการทำคดีแบบทนายกับทนายโซเชียลทนายใช้ข้อเท็จจริงทนายใช้อคติ หยุดความพยายามจะยัดเยียดให้ครอบครัวผู้สูญเสียเป็นคนร้าย แทนชัยพลแต่ มาทำความจริงให้กระจ่างว่าชัยพลไม่ใช่คนร้ายเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทางสามแพร่งของคดีมหัศจรรย์บ้านกกอก แพร่งที่หนึ่ง ชัยพลเป็นคนร้าย แพร่งที่สอง คนอื่นเป็นคนร้าย แพร่งที่สาม ไม่มีคนร้าย แพร่งที่อันตรายและที่ทุกฝ่ายกลัวที่สุดคือแพร่งที่สาม น่าประหลาดใจที่ทุกฝ่าย ดันกลัวแพร่งที่ตอบโจทย์ได้ใกล้เคียงและมีหลักฐานรองรับมากที่สุด คนยืนหันหน้าไปทางแพร่งที่หนึ่ง เปิดศึกกับคนทางแพร่งที่สอง แต่คน ทั้งสองแพร่งจะสะดุ้ง และดิ้น ร่วมกันเป็นปี่เป็นขลุ่ย หากคนที่แพร่งที่สามขยับดูเหมือนพวกประกาศตัว ค้นหาความจริง คงไม่มีทางหาเจอหากพวกคุณกลัวความจริงและไม่เปิดใจยอมรับ ตำรวจยังรับแล้วว่าเด็กเดินออกจากที่ซ่อน ขึ้นเขาไปเสียชีวิตทั้งที่ตอนแรก ก็เสียงแข็งว่าเดินไม่ได้ แต่ตอนนี้รับแล้ว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าที่กลัวแพร่งที่สามเพราะต่างฝ่ายต่างก็ยัดเยียดข้อหาให้กันและกัน ถัดมานะครับบอกว่าถั่วต้ม ถัดมานะครับบอกว่าคำที่ประกาศก้องว่าหาคนร้ายไม่ได้จะไม่กลับ คนนี้คงจะกลัวที่สุด ถัดมานะครับบอกว่า สังเกตไหมคะ บางเพจแทบไม่ออกมายุ่งเรื่องนิทานหรือเสียงกระซิบเท่าไหร่ ทั้งที่มันชี้ไปที่พ่อแม่เด็ก เพราะรู้แก่ใจ มันห่างไกลความจริง มันไม่มีทางเป็นไปได้ แค่เรื่องเล่าเรียกยอดวิว แต่พอกลุ่มเราเขียนเรื่องไม่มีคนร้าย สะดุ้งทันที ถัดมานะครับบอกว่า เบื่อพวกวงแหวนรอบนอกมากค่ะ ป้าตอนนี้น่ะ ที่ดูอยู่คือต้นฮักกับยายโพธิ ถัดมานะครับบอกว่า ให้พวกมันพากันมโนกันเลยค่ะ ป้า ความจริงคือความจริง ครูปรีชาได้กล่าวไว้ ถัดมานะครับบอกว่าคนกลัวแพร่งที่สามคือผบ.ตร.